หลังจากที่โพสต์ข้อความตัดพ้อลงไอจีส่วนตัวแบบลอยๆ ก็ทำเอาเหล่าบรรดาขาเมาส์ต่างพากันควานหาตัวบุคคลปริศนาที่นางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเหน็บแนมเป็นการใหญ่ จากข้อความที่ระบุว่าร้ายทั้งในจอและนอกจอ ต่างก็เดากันไปลามโยงกันไปกันมาถึงนักแสดงสาวสวยที่รับบทเป็นนางร้ายอยู่ตลอดเวลาอย่างสาวดิวอริสรา ซึ่งทางสาวใบเฟิร์นได้ออกมาเปิดใจว่าที่โพสต์ข้อความดังกล่าวไม่ได้พาดพิงถึงใครในวงการ แค่เกิดอาการน้อยใจเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยเดียวกันก็เท่านั้น อีกทั้งยังได้เอ่ยปากขอโทษหากทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด และตนเองก็ไม่คิดจะสร้างกระแสให้เป็นข่าวขึ้นมาค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องแบบไม่มีอะไรเป็นเรื่องของของเฟิร์นกับเรื่องในกับการทำงานในมหาลัยเรื่องเพื่อนๆมากกว่าคือหนูไม่คิดว่าหุยจะแบบมีประเด็นอะไรขนาดนี้มันมันไม่ใช่ไงแต่ว่ามันเป็นการแสดงที่มันมีทั้งแบบบทร้ายอะไรหนูไปเจออะไรมาอย่างเงี้ยบางทีหนูก็แบบ เฮ้ย hurt hurt ท้อแท้น้อยอกน้อยใจก็ลงอินสตาแกรมแต่แบบ ไม่คิดว่าแบบทุกคนจะแบบโอ้เป็นเรื่องแล้วซวยแล้วเฟิร์นก็รู้สึกเหมือนกันว่าบางทีเฟิร์นอาจจะทำอะไรไปโดยไม่คิดไม่ตั้งใจจริงๆเป็นแค่แบบส่วนหนึ่งของความรู้สึกว่าน้อยใจถ้าถามเฟิร์นจริงๆเฟิร์นแค่จริงๆมันก็อยากขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าเฟิร์นทำให้หลายๆคนที่แบบเฮ้ยถูกพาดพิงหรือว่าแบบเข้าใจผิดโยงผิดอะไรเงี้ยเฟิร์นทำให้หลายๆคนเดือดร้อนอะไรเงี้ยที่แบบต้องคิดไปเอ้ยเป็นใครนะอะไรเงี้ยเฟิร์นก็อยากจะขอโทษบางทีเฟิร์นก็อาจจะยังยังเด็กอยู่แล้วก็ยังไม่ทันคิดจริงๆจริงๆในวงการเนี่ยหนู หนูไม่ได้ไม่ได้แบบสนิทอะไรกับใครเป็นพิเศษตอนแรกที่ลงแล้วโทรศัพท์อยู่ห่างตัวมากกว่าพอกลับมาอีกทีปุ๊บตายแล้วทำไมมีเรื่องเยอะจังเลยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าทุกคนก็แบบไม่รู้หรอมีปัญหาอะไรกันอยู่มีปัญหากับใครเลยก็แบบ กลายเป็นเรื่องเล็กๆที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยไม่ได้คิดว่าเราแบบ เหมือนกับไปทำผิดอะไรกับใครขนาดนั้นมันเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัวของหนูค่ะหนูก็หนูก็อาจจะขอโทษในส่วนที่อาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดมันก็เป็นเพราะหนูทำอะไรไม่ทันคิดเองด้วยจริงๆค่ะมันเป็นแบบช่วงแบบโอ๊ยน้อยอกน้อยใจอ่ะก็ต้องระมัดระวังขึ้นค่ะก็เป็นบทเรียนมากอะค่ะ
งานนี้แค่น้อยใจเพื่อนที่มหาวิทยาลัยเท่านั้น งานนี้หลายคนที่เดากันไปต่างๆนานาว่าเป็นสาวดิวอริสราหรือคนในวงการก็คิดสมัยนะคะ